วันนี้หาปลาแล้วจ้าทุกคนมานี่ ปุ่นหายันมา ปึ๊บ ไปดูว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ นี่ได้แล้ว นี่วันนี้น้ำไหลกว่าเก่า พูน ฝนมันตก บรรยากาศการออกหาปลาเขา วันหยุดหยุดไปได้ เราต้องออก หาอยู่หากินพี่น้องเขา ลุยลุยลุย